บอยเจ็บไหม นายคนเดียวเลยแจ๊ด ไม่ใช่ฉันนะ ก็เธอไม่รักฉันเอง ฉันก็เลยทำบอย อย่างแรง ฉันน่ะต้องทำนายบ้าง ย่า วิว แว่นจอน สมน้ำหน้า เธอทำกับฉันอย่างนี้ได้ลงคอเลยเหรอ แล้วทำไมล่ะ นายอะ มันเจ้าชู้ ถ้าไม่งั้นฉันเอานี้ทิ้งนะ คืน เอาไว้สำรองนะ ถ้าเผื่ออีกอันนึงเป็นพัง โอเค เฮ้ย แล้วก็ยังมีอีกนะ ไหนอ่ะ นี่ไง ว้าว ขอบใจนะเจนนี่ ที่มีรถเข็นให้เราสำรอง ไม่เป็นไรหรอก ถ้าแผ่นพังก็เปลี่ยนได้ โอเค ขอใช้ตัวนี้นะ ไม่ได้บอย นายยังไม่เจ็บปวดอะไรเลย ออกมา นายไม่ต้องมายุ่งกับฉัน นายอย่าอาละวาด เธอนั่นแหละอย่าอาละวาด ตายแน่ไอ้แจ๊ด เลิกทำไมล่ะ มันเรื่องของฉัน ฉันชอบบอยมาตั้งแต่เด็กแล้ว ฮะ ฮะ ตอนที่เราอยู่ด้วยกัน ฉันชอบบอยมานานแล้ว ฉันไม่ชอบแจ๊ด แจ๊ดตัวดำ ฉันไม่ชอบแจ๊ด แจ๊ดมันตัวดำ ดำ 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 ก็ได้ ฉันออกจากบ้านแล้ว ฉันรักนายนะ บอย <laughs> ไม่มีแจกันเลย เอาแจกันมาวางเป็นดอกไม้กันนะ ได้สิได้สิ